ตั้งใจ ความตั้งใจคือความเตรียมใจของเราในการปฏิบัติ ถ้าความตั้งใจมีแล้วความพยายามก็มี ความพยายามมีแล้ว ความอดทนก็มี สิ่งเหล่านี้เป็น คุณธรรม ของการประกอบกิจการงาน เพื่อจะได้บรรลุถึงจุดหมายปลายทาง การงานใดๆถ้าหากความตั้งใจแล้ว การงานเหล่านั้น ไม่แน่นอน ล้มเหลวเปลี่ยนแปลงไปได้หลายอย่าง ถึงแม้ว่าตั้งใจแล้วก็ยังผิดพลาด เพราะเหตุนั้น พระพุทธเจ้าพระองค์สอน ไม่ให้ประมาท คือความตั้งใจทำอะไรก็ไม่ให้ประมาท ทอดธุระอย่านึกว่าง่ายอย่านึกว่าสะดวก แต่เราต้องทำงานบางอย่าง สำเร็จด้วยการกระทำทางกาย งานบางอย่างแต่เพียงวาจาก็สำเร็จ งานบางอย่างเพียงแต่ใจคิดนึกก็สำเร็จ เพราะเหตุนั้น พระพุทธเจ้าจึงจัดกรรม ไว้ถึงสามประเภท จะเป็นส่วนกุศล จะเป็นส่วนอกุศล ก็มีในงานเหล่านี้ สำเร็จจากงานเหล่านี้ งานทางกายก็สำเร็จแสดงออกมาทางกาย งานทางใจก็จะ สำเร็จขึ้นทางใจ ให้ผลแก่ทางใจ งานทางกายทางวาจา ให้ผลทางกายด้วยทางใจด้วย งานทางวาจาให้ผลทางใจ ทางวาจาด้วยทางใจด้วย ทางกายด้วย เพราะฉะนั้น งานทุกประเภท เมื่อรวมยอดแล้ว อยู่ที่ใจ เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้น จำเป็นจะต้องศึกษาเรื่องใจ ให้ได้ความรู้ความเข้าใจ ในจิตใจของเรา พระพุทธเจ้าท่านตั้งหลักว่า ธรรมทั้งหลายมีใจถึงก่อน สำเร็จแล้วโดยใจ ไม่ใช่สำเร็จมาที่อื่น ถ้าใจไม่สำเร็จทุกอย่างก็ไม่สำเร็จ ถ้าใจสำเร็จทุกอย่างก็สำเร็จไปด้วย เพราะฉะนั้น ใจจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น ที่เราทั้งหลาย ควรทนุถนอมควรรักษา ควรทนุบำรุง จิตใจของเรา ให้มีกำลังเข้มแข็ง ด้วยอาศัยสติอาศัยปัญญา จิตจึงมีความสามารถ สติความระลึกรู้ ระลึกใจ ถ้าสติไม่ค่อยมีความพลั้งเผลอ ใจก็มีกำลังในทางที่รู้ เข้าไปหาความจดจำเข้าไปหาความจริง เข้าไปหาเหตุให้ระลึกได้อยู่เสมอ เข้าใจอันตรงถูกต้อง เป็นกำลังทางจิตใจในส่วนหนึ่ง ส่วนปัญญาการสอดส่องวิจัย สิ่งที่เป็นอุปสรรคขัดข้องก็ดี เราจะได้วิจัยวิจารณ์ให้เข้าใจ ทั้งเหตุและทั้งผล เพราะผลที่จะเกิดขึ้นนั้นไม่ใช่เกิดขึ้นลอยๆต้องมีเหตุ หลักธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงยกเหตุ พระองค์ทรงแสดงแต่ครั้งแรก ที่เดียว พระองค์ทรงแสดงเหตุกับผล เหตุทางดีเหตุทางไม่ดี ผลทางดีผลทางไม่ดี พระองค์ได้บรรลุเรียกว่าอริยสัจธรรมอย่าง ทั้งสี่ข้อ และทุกข์ ฉันมาจากเหตุ คือสมุทัย ทุกข์กับสมุทัย สำเร็จมาจากไหนต้องสำเร็จมาจากใจ มีอะไรถึงก่อนต้องมีใจถึงก่อน ถ้าไม่มีใจแล้ว ทุกข์มันจะเกิดขึ้นได้ตรงไหน ถ้าไม่มีใจแล้วเหตุที่ให้ทุกข์เกิดมันจะมีมาได้อย่างไร เพราะฉะนั้น เวลาทุกข์เกิดขึ้น ก็เราก็ดูไปถึงใจว่าเพราะใจของเรา มันมีเหตุ คือสมุทัยเรียกว่าตัณหา อวิชชา ตัณหาอุปทาน แล้วกรรม เหตุสี่อย่างนี้ เป็นปัจจัยให้ได้ผลคือทุกข์ เมื่อทุกข์เกิดขึ้นเรามามีสติมีปัญญาสอดส่อง ด้วยเรียกว่าภาวนา เวลา เรากำหนดจิตลงไป ทีแรกมันรู้สึกเจ็บปวดก็ดี รู้สึกอย่างไรอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ค่อยสบายก็ดี ท่านว่าทุกควรกำหนดรู้ ควรมีสติ การมีสติระลึกทุกข์ ท่านก็ว่า เวทนาสุเวทนานุปัสสิวิหารติ เรากำหนดรู้เวทนาในเวทนาอยู่ ก็ชื่อว่าเราเจริญมหาสติปัฏฐานเช่นเดียวกัน เวทนานี่ให้รู้ว่าสักแต่ว่าเวทนา ให้รู้ธรรมดาของเวทนา มันต้องมีเป็นธรรมดา ความแก่เป็นชาติปิตุขาความเกิดเป็นทุกข์ก็คือเวทนานั่นเอง เป็นธรรมดามีความแก่เป็นธรรมดามีความเจ็บเป็นธรรมดามีความตายเป็นธรรมดา มันอยู่ในรูปแล้วก็มีเวทนาอยู่ซ่อนอยู่ ในกาย เรียกว่ากายในกายไม่ใช่มีแต่กายยังมีเวทนาในกาย ยังมีผู้รู้เวทนาอยู่ในกายอีก มันซ้อนกันอยู่ในนี้ แต่เราจะพิจารณา ส่วนใดส่วนหนึ่งแยกให้มันเห็นชัดส่วนกายคืออะไรส่วนเวทนาคืออะไร ทีแรกเราก็รู้จักว่าส่วนกายคือรูปธรรมก่อน เป็นส่วนรูปมีผมมีขนมีเล็บมีฟันมีหนัง มีเนื้อ ส่วนนามธรรม มีจิตเป็นประธานจิตมันสำเร็จมาจากจิต แม้แต่เวทนาคือความสุขความทุกข์มันก็ต้องมีจากจิตนามธรรมอันเดียวกัน นามธรรมอันนี้มันอุปทาน ยึดกายนี่เป็นตัวตน เป็นของตน เมื่อมันยึดถือแล้วมันก็มีผัสสะมีเวทนามีตัณหา มีภพมีชาติตามลำดับ เพราะฉะนั้น เวลานอนหลับ <coughs> กายก็ยังมีอยู่ จิตก็ยังมีอยู่ แต่ทำไมไม่มีเวทนา อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะพินิจพิจารณา เพราะการนอนหลับนั่น คือผัสสะมันดับ เวทนา อายตนะมันดับผัสสะจึงไม่เกิดขึ้น ผัสสะมันดับเวทนาจึงไม่เกิด คือมัน ไม่รับสัมผัสสิ่งเหล่านั้น ถึงแต่เสียงมีอยู่มันก็ไม่ได้ยิน แม้แต่แดดมีอยู่มันก็ไม่รู้ถ้านอนหลับ หนาวมีอยู่มันก็ไม่รู้ยุงกัดก็ไม่รู้เป็นไว้แต่ตื่น อะไรก็ไม่รู้เจ็บปวดป่วยอยู่ไม่สบายอยู่ถ้าหลับแล้วมันก็ มันไม่มี นะ เพราะสิ่งเหล่านี้จึงได้ความว่า ไม่ใช่อันเดียวกันรูปก็เป็นรูปไม่ใช่เวทนา เวทนาก็ไม่ใช่รูป เวทนาก็ไม่ใช่จิต จิตก็ไม่ใช่เวทนา เวทนาก็ไม่ใช่รูปรูปก็ไม่ใช่เวทนา ท่านจึงจัดเป็นขันธ์ จิตเป็นวิญญาณขันธ์ เวทนาเป็นเวทนาขันธ์ รูปเป็นรูปขันธ์ เป็นคนละกอง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ถ้าเราไม่ได้สดับไม่ได้ยินไม่ได้ฟังเรานึกว่าเป็นอันเดียวกัน อยู่ในแห่งเดียวกัน เพราะมันอยู่ในกายของเราทั้งนั้น มีอยู่กายในกายมีในตัวของเรา ถ้าเราไม่ได้ภาวนาให้จิตใจสงบพิจารณาแล้วแยกกันไม่ออก ถ้าเราพิจารณาสอดส่อง ดูให้ชัดเห็นดูตามความเป็นจริงรูปมันทุกข์จริงหรือ มาดูแล้วมันไม่มีอะไรทุกข์เนี่ยผมมันทุกข์หรือไล่ไล่ไป มันปวดหรือมันไม่มีอะไรปวด เวทนาก็เพียงแต่ความรู้สึกเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามามีสติกำหนดรู้ กำหนดรู้นึกให้ผ่านไป ถึงแม้ว่าเจ็บปวดเท่าไรเกิดขึ้นก็ตาม พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่าเวทนาอนิจจามันไม่เที่ยง ไม่ใช่ว่าเกิดแล้วมันก็จะอยู่อย่างนั้นตลอดไป มันหมดเหตุปัจจัยมันก็เปลี่ยนไปดับไปเหมือนกัน เหมือนกับรถจะวิ่งเกียร์รถแต่อย่างต้องเปลี่ยนเรื่อยมันจึงวิ่งไปได้อาใช้แต่เกียร์เดียวไปไม่ถึงไหน มันต้องเปลี่ยนแปลงอยู่เวทนาเหมือนกัน เวทนาแต่อันเดียวมันอยู่ไม่ถึงไหนร่างกายอันนี้ มันแตกพังแต่นานแล้ว แต่มันเปลี่ยนสลับกัน ทำงาน พอมีแรงมันก็นี่มาทำอีกพอมันเหนื่อยมันก็หยุดมันก็ให้อันอื่นโอกาสมาทำงาน แต่พอนี้เหนื่อยกันนั่นมาทำงานแทน เลยจึงอยู่ได้ไม่ใช่จะมีแต่ทุกข์อย่างเดียวส่วนสุขก็มีที่ต่ออายุให้คนมัวเมาให้คนเพลิดเพลินให้คนมีความดี <coughs> พอใจพอจะมีอยู่ได้แต่จะ สุขจริงๆก็มีทุกข์มาผ่านในกระทบกระเทือนไปนี่อีกมันทำงานขึ้นมาอีก นั่นดับไปมันเปลี่ยนการทำงานเหมือนกับขาสองขาเนี่ยนะ ทำไม่ใช่ขาเดียวเลยเดินไม่ถึงไหนหรอก แต่สองขาแล้วก็มันเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาก็สบายเรื่อยไม่มีที่เป็นสุข เพราะฉะนั้นเราพิจารณา <coughs> แยกออก ทำจิตใจให้สงบปล่อยวางกายไว้กายเป็นสักแต่ว่ากาย ไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลเราเขา เรารู้จักมันนั่งออกนั่งอยู่นี่กายมันอยู่นี่แหละ เรามาพุทโธพุทโธรักษาจิต ให้มีพระพุทธเจ้าอยู่ในจิตระลึกไว้ ระลึกไประลึกไประลึกไปไม่ให้เผลอ ไม่ได้อะไรใครได้แต่พุทโธอย่างเดียวก็พอใจแล้วเพราะเราอยากพิสูจน์ อยากรู้ว่าพุทโธกับจิตอยู่ด้วยกันแล้วอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ให้เผลอรักษาทำจิตใจให้ดี มันจะเป็นอย่างไร เราก็ระลึกพุทโธระลึกไประลึกไป กำลังระลึกอยู่นั้นสำหรับผู้อบรมใหม่ ให้ระวังมันจะง่วงจะหลับ เราต้องการจิตของเราให้เป็นสมาธิไม่ต้องการหลับ และไม่ต้องการให้ฟุ้งซ่าน คืออยู่ในระหว่างกลางๆไม่ฟุ้งไปโน่นไปนี่แล้วก็ไม่หลับ เสียเลยเพียงแต่รวม เป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นท่านว่าสมาธิ มีเอกัคคตาอารมณ์เป็นหนึ่งแน่วแน่ จิตตั้งมั่นเรียกว่าสมาธิ เพราะฉะนั้นลักษณะจิตรวมเป็นหนึ่งไม่ใช่หลับ แต่ก็ไม่ใช่จิตฟุ้งซ่านแยกออกไป เลื่อนลอยตามอารมณ์ต่างๆรวมอยู่ในผู้รู้คือพุทโธ พุทโธก็แปลว่าผู้รู้เตือนให้เรารู้รู้เท่านั้น เราก็เพียงแต่รู้รู้อยู่ในรู้ กำหนดรู้ผู้รู้ กำหนดรู้อยู่ในรู้ สิ่งที่ไม่รู้เราก็ปล่อยวางไว้ก่อน เราสาวผู้รู้อะไรเป็นหนึ่ง มันจะเป็นอย่างไร เราไม่รู้ว่าความสุขความสงบสมาธิเป็นอย่างไรเราไม่รู้แหละฝึกใหม่ แม้แต่อาตมาเองก็เหมือนกันแหละ ฝึกไปอย่างนั้นแหละ ฝึกไปสังเกตไปฝึกไปสังเกตไปมันก็ค่อยรู้ค่อยเข้าใจเวลาจิตมันสงบแล้วก็ รู้ขึ้นมาอะไรมันมีอยู่ในนั้นมันก็ค่อยรู้เอง จิตมันปล่อยมันวางมันสงบ เวลามันพ้นจากการเจ็บการปวดมันก็รู้ไปตามลำดับ บางครั้งก็ปวดจนเหลืออดเหลือทนจนกระดูกจะแตกก็พลิกไป เอาภาวนาอีก ก็ปวดอีกก็ เหลืออดเหลือทนก็พลิกไป บางครั้งเราระลึกขึ้นมาเราก็ภาวนามาทุกวันนานพอสมควร เราจะไม่มีบุญไม่มีวาสนาจะพ้นจากทุกข์หรือ หลวงปู่ฝั้นก็เทศ ให้อีก ท่านว่าภาวนาไปถึงแต่ทุกข์พอได้แต่ทุกข์ก็เอามันก็มีแต่ทุกข์แหละ เราต้องปฏิบัติให้พ้น พอถึงหยุดแต่กลัวทุกข์เลยไปหยุดอยู่แต่แค่นั้น ไปหยุดแต่เพียงแค่นั้นเลยถอย ได้แต่ทุกข์ก็ถอยได้ถึงแต่ทุกข์ก็ถอย ท่านว่าคำว่าพ้นทุกข์ ก็มันต้องข้าม มันต้องไม่หยุด ให้มันข้ามไปทุกข์อยู่ข้างหลัง จึงเรียกว่าพ้นแต่ทุกข์ยังอยู่ข้างหน้าแล้วยังไม่พ้น เราก็ ยกคำสอนของท่านมาพิจารณา จิตของเรานี่มันอ่อนแอมันไม่กล้า มันกลัวเจ็บมันกลัวทุกข์ พอมันพิจารณาหลายวันแล้วเดือนมันเห็นมันไม่ได้อะไรไม่เป็นอะไรเอาตายเป็นตายสิ ตายก็แล้วแต่ถ้าเราตายเพราะภาวนาเราก็ยังดี ตายในการนั่งภาวนา เรามอบกายถวายชีวิตบูชาพระธรรม ก็จะได้รู้ตายก็ตาย ปวดก็ปวด ยอมให้มันเป็น พอตกลงใจยอมให้มันเป็นภาวนา บางที ตั้งใจว่าคืนนี้ไม่นอนจะนั่งและจะไม่ลุกเสียด้วยนะ แต่ยอมลุกเดินจะนั่งอยู่ในเดียวบทเดียวเนี่ย เมื่อตั้งสัจจะแล้วต้องเอา อย่าทำลายถ้าหากเรากลัวแล้วเราไม่ต้องตั้งสัจจะ พอเรายอมเท่านั้นเนี่ยไม่มีคู่ต่อสู้ ทุกข์มันก็ไม่อยู่ได้เท่าไหร่มันก็ พอเรายอมให้มันเป็นปล่อยให้มันเป็นอย่างเดียว คอย คลายไปคลายไปคลายไป เวลาจิตเขาไปตั้ง มั่นเที่ยงอยู่ตอนนั้น ที่มันทุกข์มากๆที่เรา พยายามสอดส่อง ตั้งสติระลึกรู้ให้มาก เวลามันผ่านพ้นไป มันได้ความสงบความสุขเราก็พอที่จะรู้ได้ โอ้ทุกข์คืออย่างไรเราข้ามทุกข์ กันดารขนาดไหนเราก็รู้เนี่ยเพราะเราได้ปฏิบัติ และจนถึงความสงบจนถึงความสุข สุขความสงบมันอยู่ได้นาน เวลามันเอาจริงๆเนี่ยมันเป็นอัตโนมัติ มันก็เครื่องเราขับรถเครื่องยนต์เนี่ยเวลาเราสตาร์ทติดแล้วมันก็เดินเองเราไม่ต้องสตาร์ทเอง มันก็ทำงานของมันเองเราก็คอยจะดูพวงมาลัย มันไปทางไหนทางไหนเราก็เพียงแต่ดูเท่านั้น จิตถ้าตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วที่มันติดต่อกันแล้วที่มันนี่ กำลังมันมีมากเท่าไหร่มันก็อยู่ทำงานให้เรา ได้ ชื่นชมได้รับ รสของสัจธรรมเหล่านั้นแม้แต่เดินแม้แต่ยืนแม้แต่นั่งไปที่ไหน มันก็ เสวยผล จึงระลึกได้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพระองค์ ตรัสรู้ใหม่ๆพระองค์ อยู่ในปีติสุขนั่งอยู่7 วันเดินอยู่7 วันยืนอยู่เพ่งดูต้นพระศรีมหาโพธิ์โดยที่พระองค์ได้ตรัสรู้ด้วยความปิติอยู่7 วัน หมุนเวียนกลับไปอยู่ที่นั่น เสวยวิมุตติสุข ที่พระองค์ได้ทำทุกขกิริยาต่อสู้กับพญามารจนชนะ ขันธมารและกิเลสมาร ที่มันเกิดขึ้น ที่พระองค์ต่อสู้ จนอาศัยบารมี ธรรม บารมีสุดท้ายพระองค์ระลึกถึงดานวิดินาจิตวามุนินโด พระองค์ทรงชนะพญามารพร้อมด้วยเสนาด้วยการเสียสละ เราทั้งหลายถ้าอยากชนะเราเสียสละลองดูดิ เอากระดูกเลือดเนื้อเนี่ยเราจะเสียสละ บูชาพระธรรม เราเวทนาเนี่ยบูชาพระธรรม ขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเราเสียสละบูชาพระธรรมเราจะเอาพุทโธอย่างเดียว ลองนั่งดูสัก ไม่ต้องกระดุกกระดิก ทีแรกก็ต้องเริ่มดูเราถ้าเรา เคยนั่งนี่เริ่มชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงขยับเข้าลองดูสักคืนหนึ่ง ไม่ต้องกระดุกกระดิกไม่ต้องลุก ถ้าทำได้อย่างนั้นอยู่ได้ ทดลองได้สักคืนหนึ่งแล้วจะเห็นชัยชนะจะเห็นที่เรา จะข้ามอันกันดารได้บ้าง การทำนี่ไม่ได้ทำในหมู่มากๆอย่างนี้นะไม่มีใครรู้หรอก เราต้องอธิษฐานคนเดียวทำคนเดียวตั้งใจคนเดียว ไม่ได้อยู่ไม่ได้บอกใครให้รู้ บอกเราคนเดียวพอ เราตั้งใจคนเดียว เพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย ที่แรกเราฝึกเป็นอุปนิสัยเพื่อฝึกหัดไปฝึกหัดไปเราก็ขยับ ไป ขยับไปตามระดับเหมือนกับเราเรียนหนังสือนี่แหละ ทีแรกก็เรียนแบบ ง่ายๆพื้นๆเสียก่อน พอได้ไปแล้วก็เลื่อนชั้นไปตามระดับเลื่อนไปตามระดับ การปฏิบัติอบรมจิตใจของเราก็ต้องเลื่อนชั้นของเรา เลื่อนวิธีการของเราที่เรากำหนด รู้ส่วนใดที่เรา แต่ก่อนเราเคยกำหนด หยาบๆอันนั้นเป็นอย่างนั้นอันนี้เป็นอย่างนี้ พอต่อเราจะเอาจริงๆเนี่ยกำหนดอย่างละเอียดเรียกว่าวิจัย วิจยะธรรมวิจยะ เราแบบวิจัยทีเดียว เหมือนกับนายแพทย์วิจัยโรค หรือวิจัย ยาแร่ธาตุต่างๆมีส่วนผสมมีอะไรอยู่ที่นั่นบ้าง เรามาวิจัย ธรรมะที่มีอยู่ในจะเป็นส่วนรูปธรรม เราก็มาวิจัยอย่างนั้นรูปมีอะไรบ้าง เป็นของเราตรงไหน เราอย่าวิจัยรูปแบบหมอ เราวิจัยรูปแบบพระพุทธเจ้า วิจัยรูปแบบธรรม เพื่อให้รู้ความจริงว่าเรา ตรงไหน ตัวตนตรงไหนสัตว์บุคคลตรงไหนหญิงชายตรงไหน สิ่งเหล่านี้เป็นธาตุอะไรสิ่งไหนเป็นธาตุอะไร เมื่อเราเห็นเป็นธาตุเป็นนี่ตามความจริงเนี่ยเราจะหลงตรงไหน เขามาด่าเราจะโกรธตรงไหน เราจะถืออาหารการเขาดูถูกเราแล้วเขาเหยียบย่ำเราแล้วเขาด่าเราแล้วเลยผูกพยาบาททำให้จิตมัวหมอง พระพุทธเจ้าพระองค์ไม่มี แต่ถึงอย่างนั้นพระองค์ก็ถูกด่าเหมือนกับธรรมดาคนทั่วไป เพราะเกิดมาในโลกขณะพระพุทธเจ้ายังถูกด่าและเราภาษาอะไรเราจะไม่มีคนตำหนิติเตียนจะ ไม่มีคู่แข่งจะไม่มีคนด่าจะไม่มี พระพุทธศาสนายังมีพวกเดรัจฉีเป็นคู่แข่งค่อยแข่งกับพระองค์ยกโทษวาทะของพระองค์สูง ของตนมาสูงกว่าพระองค์ พระองค์ อยู่อย่างนั้น สิ่งเหล่านี้มันมีอยู่ประจำโลก แต่พระองค์จะหวั่นไหวอะไร เหมือนกับสุนัขเอาเครื่องบิน มันจะไปกัดตรงไหน คนที่เปลี่ยนพระพุทธเจ้าก็เหมือนกันแหละ พระองค์ไม่ได้หวั่นไหว เราถ้าพิจารณาให้ถึงธรรมดังกล่าวมานี้ ดูเป็นวิจัยเพราะเราวิจัยอย่างละเอียดถึงขั้นตอนวิจัยเรียกว่าวิปัสสนา ต้องวิจัยเลย เมื่อจิตได้สงบได้กำลังพอสมควรที่รู้จักแล้วเราก็เข้าวิจัย วิจัยสอดส่องไปถ้าวิจัยไปวิจัยไปรู้สึกว่าจิตจะฟุ้งซ่านจะไปไม่แน่นอนเราก็สงบคอยรวมสบายสงบไปไว้ก่อน เมื่อสงบแล้วก็เราก็วิจัย การวิจัยนี้วิจัยไม่เฉพาะแต่การนั่งอย่างเดียว แม้แต่เรายืนเราเดินทำการงานเมื่อมีโอกาสเมื่อไรเราก็วิจัยต่อเนื่องให้รู้จริงขึ้นมา เพราะเราต้องการรู้เนื้อแท้ธาตุแท้คือธาตุความจริง ถ้าจิตใจมันชัดในธาตุความจริงแล้วมันจะลบล้างสมมติลบล้างโลก ลบล้างที่คำว่าสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาหญิงชาย ไม่มี นั่นของเรานี่ของเราเพียงแต่สมมติมันรู้เท่า แต่ในใจนี้มันปล่อยวางไม่ให้เป็นภาระ แต่เมื่อมีชีวิตอยู่ในโลกโลกเขาเคยมาอย่างไรท่านก็ไม่แสดง อย่างนั้นท่านก็อยู่แบบโลกธรรมดานี่แหละ แต่ไม่มีกิริยา ความสำคัญมันหมายในสิ่งนั้น ถึงแม้ร่างกายจะมี กระทบกระเทือนเหมือนกับโลกธรรมดาแต่จิตใจเนี่ยมันเปลี่ยนจิตใจเพราะมันสำเร็จมาจากใจไม่ใช่สำเร็จมาจากกาย ท่านแต่งแต่ใจของท่านเป็นผู้สำเร็จเป็นผู้ตรัสรู้ เป็นผู้เห็นผู้สิ้นกิเลสผู้สิ้นอาสวะจิตดวงเดียวเท่านั้น ส่วนขันธ์ห้ามันไม่รู้อะไรมันไม่สิ้นอะไร เพราะฉะนั้น เราทั้งหลาย สติของเราก็มีแล้ว ปัญญาของเราก็มีแล้ว ถ้าเรามาปรับปรุงให้มีกำลังขึ้นมา เป็นมหาสติมหาปัญญาขึ้นมา เราก็สามารถ ที่จะรู้เห็นตามความเป็นจริงได้ ไม่ใช่ว่าเป็นของไม่มี มันมีอยู่แล้วแต่ สติปัญญาของเรา ยังไม่มีกำลังเฉียบแหลมพอหรือแหลมคมพอ เพราะฉะนั้นจึงพากันอบรมสมาธิ เพื่อให้จิตใจหนักแน่นแหลมคม สามารถวิจัยวิจารณ์สิ่งใดให้ มันรู้ความจริง ให้เข้าเกณฑ์กับความจริง ถ้าเราปฏิบัติอย่างนี้จิตใจของเราก็หนักแน่นมั่นคง รู้เหตุรู้ผลเชื่อในเหตุในผล ปฏิบัติต่อเหตุผลตามความเป็นจริง เราก็จะได้สงบระงับดับจากทุกข์จากเวรจากภัยทั้งหลายทั้งปวง เราจะได้ถึงซึ่งความสุขที่แท้จริง เพราะฉะนั้นการบรรยายธรรมอบรมสมาธิในวันนี้ จึงสมควรแก่เวลาหยุดเท่านี้ก่อนกำหนดจิตภาวนาต่อไป